อ่าเด็กๆคะสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ อ่าวันนี้นะคุณหนอมจะพาเด็กๆเข้าสู่เนื้อหาคำศัพท์นะคะคำศัพท์ในบทที่ห้านะคะโดยเราจะย้อนไปที่คำศัพท์นะลูกนะอ่าเราจะไปที่คำศัพท์บทที่ห้าก่อนเพราะว่าในคำศัพท์บทที่ห้านี้ มันจะมีข้อสอบนะคะมันจะมีข้อสอบข้อสอบ ข้อสอบอะไรข้อสอบปลายภาคนี่แหละที่คุณหนอมพาทำเด็กๆเห็นสไลด์ที่คุณหนอมขึ้นไหมลูก
เห็นค่ะ
อ่าโอเค ถ้าเด็กๆเห็นเด็กๆดูนะ
เห็นครับ
พี่คะครูน้อมที่บ้านหนูตอนนั้นมันไม่มีเน็ตค่ะ
เด็กๆดูนะคะ
ก็เลยเข้าไม่
อ๋อมันไม่มีเน็ตโอเคไม่เป็นไรค่ะลูก
ผมเห็นอยู่ครับผมก็เห็น
อ่า อ่าโอเคฟังพอแล้วเด็กๆถ้าเด็กๆเห็นแล้วเด็กๆเอาสมุดขึ้นมา เด็กๆเขียนค่ะเขียนวันที่ให้เรียบร้อย เด็กเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะพอเด็กๆเขียนวันที่ให้เรียบร้อยขึ้นกลางหน้ากระดาษว่าคำศัพท์ ขึ้นกลางหน้ากระดาษว่าคำศัพท์บทที่ห้า เรื่องไม่ต้องมีเรื่องค่ะเหมือนกับที่คุณหนอมเขียนให้เด็กๆดูนี่แหละ คำศัพท์บทที่ห้าทำดีอย่าหวั่นไหว เร็วค่ะเขียนวันที่นะคะ เขียนวันที่นะเนี่ยคุณหนอมกำลังขึ้นวันที่ให้พวกหนูนะตอนนี้นะ
คุณครูคะขออนุญาตไปเอาหนังสือบนรถค่ะ
อ่าได้ค่ะเชิญค่ะ วันนี้วันพุธใช่ไหมคะอ่าวันพุธเด็กๆก็เขียนลงไปลูกวันพุธ วันพุธที่ที่เท่าไหร่คะ ที่สิบ
สิบห้าครับ
สี่
สิบห้าครับสิบห้า
สิบห้าใช่ไหมคะโอเคโอเคสิบห้า วันพุธที่สิบห้ากันยายนอ่ากันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อ่า โอเคค่ะ อ่าเด็กๆเขียนเร็วเร็วอ่าเด็กๆจำนะเด็กๆรู้ไหมว่าที่คุณหนอมพาเด็กๆเขียนนี่มีในข้อสอบนะคะข้อสอบวิชาภาษาไทยนะฉะนั้นเด็กๆจำข้อสอบให้ได้นะคะอ่า วันพุธที่สิบห้ากันยายนเขียนลงไปค่ะลูกเขียนลงไป
ครูคะหนูไปเอาสมุดมาทำยังไงคะ
หนูมีกระดาษไหมลูกน้ำ
มีค่ะ
อ่าน้ำเขียนใส่กระดาษก็ได้ น้ำเขียนใส่กระดาษด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะ อ่า
แต่ว่าหนูต้องเอาไปเขียนในสมุดต่อ
ใช่ใช่ค่ะ
คุณครูคะหนูก็ไม่มีสมุดเหมือนกันค่ะ
ต้องขีดเส้นใต้ด้วยด้วยใช่ไหมคะขีดขีดเส้นใต้
ขีดเส้นใต้ค่ะถ้าไม่มีสมุด พรุ่งนี้พวกหนูวันนี้พวกหนูต้องเขียนให้แล้วเสร็จ แล้วพรุ่งนี้เอามาให้คุณหนอมดู โอเคไหมคะ กลุ่มที่ไม่มีสมุดที่ไม่ได้เอาสมุดมา ได้ยินที่คุณหนอมพูดไหมคะ
หาหนังสือก่อนหนูหาสมุดก่อนนะคะ ได้ค่ะคุณครู
โอเคดีมากลูก ฉะนั้นหนูต้องเขียนใส่สมุดให้เรียบร้อยเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยเหมือนที่คุณหนอมขีดให้พวกหนูอยู่ตอนนี้ค่ะ ขีดเส้นใต้เหมือนที่คุณหนอมขีดเวลาขีดเส้นใต้ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ห้ามใช้มือขีดอย่าแสดงความมักง่ายออกมานะคะ ห้าม มักง่ายนะคะ ต่อไป คุณหนอมสามารถไป ไป ข้อที่หนึ่งได้ไหมคะ คุณหนอมสามารถไปข้อที่หนึ่งได้หรือยัง
ยัง
ยัง
ได้หรือยังคะ
ยัง
ได้แล้วนะ
ยัง
ยังค่ะ
ยังค่ะ
อ้าวหนูทำอะไรอยู่เร็วๆค่ะเร็วๆหนูทำอะไรอยู่ทำไมยัง ทำไมยังอ้าวทำไมของคุณหนอมเลื่อนแบบนี้ล่ะลูก ทำไมยังอ้าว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  เร็วๆค่ะถ้ายังเร็ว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  ถ้ายังเร็ว ใครยังไม่เสร็จเร็วค่ะ ไม่ใช่เล่นอยู่นะ เพื่อนคนอื่นที่เขาเสร็จแล้วเขารอนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ดีมากเลยลูก
เสร็จแล้วค่ะ
หนูเสร็จแล้ว
หนูคุณออกไปข้อหนึ่งได้หรือยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว
โอเคนะคะ
ได้แล้วค่ะ
ขีดเส้นใต้แบบนี้นะเด็กๆขีดเส้นใต้เหมือนที่คุณหนอมพาขีดแบบนี้นะคะ อ่าทำงานให้เป็นระเบียบฝึกตัวเองนะคะอ่าคำศัพท์ที่คุณหนอมให้เขียนนี่ มีบางคนถามว่าทำไมคุณหนอมต้องให้เขียนทั้งที่มันก็มีในหนังสือที่คุณหนอมให้เขียนหนึ่งฝึกมือการเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด สอง สองฝึกความจำ ถ้าคุณหนอมให้เด็กๆไปอ่านเองเด็กๆจะอ่านแล้วก็ผ่านเลยไป แต่ถ้าถ้าคุณหนอมให้จดเด็กๆสามารถจำคำที่จดได้ นะคะอย่างตัวอย่างคำที่หนึ่งอ่าเดี๋ยวคุณหนอมไปคำข้อที่หนึ่งนะคะ
ครูขาหน้าที่เท่าไหร่คะ
หน้าที่เจ็ดสิบค่ะ หน้าที่เจ็ดสิบนะคะ ในหนังสือพาทีหน้าที่เจ็ดสิบค่ะ อ่าข้อที่หนึ่งคำว่าอะไรลูกข้อที่หนึ่งอ่านให้คุณหมอฟังสิคะข้อที่หนึ่งคำว่าอะไรคะ หน้าที่เจ็ดสิบข้อที่หนึ่งเด็กๆเห็นไหมคำว่า คำว่าอะไร คำว่าดากล อ่าบางคนยังมยังไม่หาเลย บางคนยังไม่หายังไม่เอาหนังสือพายังไม่เอาหนังสือมาขึ้นมาเลยก็มีนะคะอ่าข้อที่หนึ่งค่ะอ่าเดี๋ยวเขียนลงไปข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งค่ะหนึ่ง เลขหนึ่งให้เขียนเป็นเลขไทย ใครที่ไม่เขียนเป็นเลขไทยลบออก แล้วเขียนเป็นเลขไทยค่ะ เราเรียนวิชาภาษาไทย เราก็ต้องเขียนเป็นเลขไทย อ่าข้อที่หนึ่งดากล หมายถึง เขียนลงไปค่ะ ดากลหมายถึง มุ่งแต่ดา มุ่งแต่ดาเขียนลงไปค่ะ ดากลหมายถึงมุ่งแต่ดา มองเห็นไหม มองเห็นที่คุณหนอมเขียนไหม
มองเห็นค่ะ
อ่า มองเห็นนะคะอ่าเขียนแค่นี้ไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปแปลยาวๆเอาแค่นี้คุณหนอมพาเด็กๆเขียนแค่นี้นะคะอ่าเขียนเสร็จแล้วคำว่าดากล เราต้องขีดเส้นใต้เด็กๆก็ขีดเส้นใต้ค่ะ เด็กขีดเส้นใต้ค่ะคำว่าดากลทำเหมือนครูหนอครูหนอมพาทำค่ะ ดากลหมายถึง มุ่งแต่ดาทำไมเราถึงขีดเส้นใต้เราจะได้รู้ว่าคำที่เราขีดเส้นใต้นี้คือคำศัพท์ นะคะ นี่คือคำศัพท์เราเน้น ให้เด็กๆได้รู้ว่านี่คือคำศัพท์พอเขียนเสร็จแล้วเด็กๆต้องขีดเส้นขั้นค่ะ เด็กๆขีดเส้นขั้นไว้ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้อขีดเส้นขั้นทำเหมือนครูหนอมพาทำ ฝึกความเป็นระเบียบ ใครไม่ขีดเส้นใต้ใครไม่ขีดเส้นเหมือนครูหนอมครูหนอมจะให้ลบออกแล้วทำใหม่ เขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด หัวกลม ข้อหนึ่งเสร็จหรือยังลูก ข้อหนึ่งเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ข้อหนึ่งเสร็จแล้วไปต่อไป
ยังค่ะ
ต่อไปไปข้อที่สองค่ะ เมื่อข้อหนึ่งเสร็จแล้วนะคุณหมอจะไปข้อที่สองนะ
ยัง หนูยัง
ถ้าหนูยังแล้วหนูไม่มีความพยายามจะทำหนูก็ไม่เสร็จค่ะ หนูจะบอกหนูยังหนูยังอยู่นั่นก็เหมือนเดิมค่ะ
ก็ต้องรีบทำสิมันจะได้ไม่เสียเวลา อ่า อ่า อันนี้เขาไม่ได้ด่านะ
ไปข้อที่สอง
เขาบอก
อ่าเพื่อนเขาไม่ได้ด่าค่ะเพื่อนเขาบอกและเพื่อนเขาก็หวังดีด้วย
ค่ะเออ
อ่าต่อไปข้อที่สอง คำว่าตำนาน เขียนลงไปลูกคำว่าตำนาน อ่าตำนานหมายถึง อ่าตำนานหมายถึง ตำนานหมายถึงอะไรคะ หมายถึงอะไรใครเปิดหนังสือตอบหน่อยเอาหนังสือควบคู่ไปด้วย นะคะ
ตำนานหมายถึงเรื่องราวที่
สืบต่อกันมา ค่ะ
ต่อกัน
อ่าเก่งมากค่ะตำนานหมายถึงเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมา เราเขียนแค่นี้เราไม่ได้เขียนยาวนะคะตำนานหมายถึง เรื่องราวเขียนลงไป เรื่องราว ที่เล่า ที่เล่าสืบ ต่อ กันมา เรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมา แล้วก็ขีดเส้นค่ะ ขีดเส้นเหมือนคุณหนอมพาขีดนี่แหละ แล้วก็ขีดเส้นใต้ ขีดให้ตรงนะคะ ข้อสองเสร็จหรือยังลูก เสร็จข้อสองหรือยังคุณเอาไปข้อสามได้ไหมคะ
เสร็จ เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะคนที่ยังไม่เสร็จคุณเอาให้เวลาอีกค่ะ ฝึกเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดเขียนสวยๆ
ของคุณครูไหมล่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งลูกคนที่เสร็จแล้วรอเพื่อนก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จกันหมดยังเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ
อ่าทีนี้คุณนำไปข้อที่สามค่ะ อ่าดูข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามคำว่าอะไรคะลูก ข้อที่สามคำว่าอะไรคะคำว่าพงอ่าเขียนลงไปลูก
โอ ค่ะ
คำว่าพง
อ่าข้อที่สามค่ะคำว่าพงนะคะ พงแปลว่าอะไรลูก พงแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าป่า
อ่า
ป่าครับว่าป่า
เขียนลงไปค่ะ เขียนลงไปค่ะพงข้อที่สาม ข้อที่สามสามจุด พง หมายถึง พงหมายถึงปลา อ่าพงหมายถึงปลา ต่อไปพงแล้วต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่คำว่าอะไรคะลูก ข้อที่สี่
ลำเนาค่ะลำเนา
อ่า เก่งมากค่ะคำว่าลำเนา
ลำเนา
ลำเนาหมายถึง หมายถึงอะไรคะ ลำเนาหมายถึง
แน
แนวแถวแถบ
วแถแถวแถบถิ่นค่ะ
อ่าหมายถึงแนว แนว แถว อ่า แล้วก็แถบ แล้วก็ถิ่นค่ะอ๋ออินนอถิ่นไม่เอกถิ่นจำให้ได้นะ อ่า
ยังไม่เสร็จครับ
จำให้ได้นะคะ
แล้ว
แนวแถวแถบถิ่น พงหมายถึงป่า เขียนสวยๆนะ คูเปอร์ตั้งใจเขียนนะลูกคูเปอร์ได้ยินไหม คูเปอร์ได้ยินคุณหนอมพูดไหมเนี่ย คูเปอร์ครับ
ได้ยินครับ
มอนเตอร์เป็นอะไรอะทำไมมอนเตอร์แบบ ไม่ไม่ค่อยทำงานเลย
ถ้าไม่ทำงานก็ไม่เสร็จค่ะ มันก็จะมีงานค้างเยอะแยะเลยค่ะ ถ้าไม่ทำงานมันก็จะมีงานค้าง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าดีมากเลยค่ะ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
หนูเป็นคนไม่มีความสุข เสร็จแล้วค่ะ
ไปทำอะไรหนูถึงไม่มีความสุขเหรอลูก
เพื่อนแค่บอก
หนูทำอะไร หนูเป็นอะไรทำไมหนูไม่มีความสุขคะ ไหนเล่าให้คุณครูฟังสิ หืม มันต้าเล่ามาให้คุณหนอมฟังซิเป็นอะไรทำไมหนูไม่เป็นคนไม่มีความสุข
ต้อง
อ่าข้อ
เออ
ข้อที่สี่เสร็จหรือยังลูก สี่เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ข้อที่สี่เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
โอเค เสร็จแล้วทำลูกแล้ว ใครใครยังไม่เสร็จเคลียร์ได้แล้ว คุณหนอมจะไปข้อที่ห้าข้อที่หกค่ะ ข้อที่ห้าคำว่าลูกยา
เป็นค่ะ
อ่าข้อที่หกคำว่าวันทา ง่ายๆค่ะ
อีซี่มาก
เด็กๆรู้ไหม เด็กๆรู้ไหมคำที่คุณหนอมพาเด็กๆจดเนี่ย มีข้อสอบนะคะ มีข้อสอบสองข้อนะ อ่าในแปดข้อที่คุณหนอมจะพาเด็กๆทำเนี่ย มีข้อสอบสองข้อนะคะ
จะทำ ครูอาทำข้อห้าไปก่อนได้ไหมคะ
ได้ได้เอาเลยได้ได้เลยค่ะ เอมิลี่ขาได้เลยลูก เอมิลี่ทำไปก่อนคุณหนอมได้ค่ะ
หนูขอทำข้อห้าก่อนด้วยค่ะ
ทำเลยค่ะลูกทำเลย ใครที่เสร็จแล้วทำไปก่อนได้เลยลูก เขียนเหมือนที่คุณหนอมพาเขียนนี่แหละลูกคุณหนอมรอเพื่อนคนที่ยังไม่เสร็จเฉยๆค่ะ คนที่ไม่ได้เอาหนังสือมานะคะ อ่าคุณหนอมไปข้อห้าได้หรือยังลูก คุณหนอมไปข้อห้า
ได้แล้ว
ได้
ได้หรือยัง
ครับ
แล้วค่ะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นคุณหนอมไปข้อห้านะคะ อ่าเด็กๆดูข้อที่ห้าข้อที่ห้าคำว่านะคะ ข้อที่ห้าคำว่าลูกยา ถึงไปลูก ข้อที่ห้าคำว่าลูกยาลูกยาหมายถึง ลูกยาหมายถึง
ลูกยาหมายถึง
ลูก
ลูกคำว่ายาใช้ประกอบคำพี่น้อง
ลูก
เขียนแค่นั้นพอลูก
ลูกเป็น
เขียนแค่นั้นพอค่ะลูก คำว่ายาลูกคำว่ายาใช้ประกอบคำพี่น้องลูกเป็นพี่ยาแค่นี้พอพี่ยาน้องยาลูกยาก็ได้เป็นการเป็นคำที่ใช้ประกอบ คำว่าพี่น้องก็ได้แบบนี้ก็ได้ค่ะง่ายๆ
หนึ่ง
ขีดเส้นใต้ด้วยนะลูกขีดเส้นใต้นะคะ เสร็จข้อห้าไปข้อที่หก ข้อที่หกง่ายๆค่ะลูก ข้อที่หกง่ายมากเลย
วันทา
อ่าคำว่าวันทา
วันทา
วันทาแปลว่าอะไรลูกวันทาแปลว่าอะไรคะ
ไหว้แสดงอาการเคาร
อ่าใช่วันทาแปลว่าไหว้แสดงอาการเคารพถูกต้องค่ะ
พแสดงอาการเคารพ
ข้อที่หกเขียนลงไปข้อที่หก
ยังเขียนไม่เสร็จ
ลบเหรอ
มอนต้ามอนต้าถึงข้อไหนแล้วลูก
ไม่ลบเหรอ
มอนต้าคะ
ถึง
หนูถึงข้อไหนแล้วลูก
ข้อที่ครูเขียนอยู่
อ๋อหนูถึงข้อที่คุณครูเขียนอยู่โอเคค่ะเขียนเลยลูกเขียนเลยค่ะ หนูเป็นอะไรไหนหนูเล่าไหมคุณหนอมฟังซิหนูเป็นอะไรหนูถึงไม่มีความสุขเลย
ก็ ก็ เมื่อกี้ที่ว่า
อะไรคะ
ก็เมื่อกี้ที่เพื่อนบอกว่าอย่า อย่าให้มันไม่ทันหนูก็เลยกลัว
โอ้ยหนูไม่ต้องกลัวลูกถ้าหนูไม่ทันหนูก็มีในหนังสือไงลูก
ไม่ เพื่อนไม่ได้
หนังสือก็
เขาแค่
ด่าเพื่อนแค่หวังดี
มี
เขาไม่เขาไม่ได้ด่านะมอนต้า เขาบอกให้มอนต้ารีบ
เออเพื่อนหวังด
มังกรก็ไม่ได้ด่า
ี
ใช่
อ่า เพื่อนเพื่อนหวังดีลูกเพื่อนเพื่อนรักหนูนะน่ะคุณครูก็รักหนูนะ
กลัวว่ามอนต้าจะไม่ทัน
อ่าคุณครูรักหนูนะลูกคุณครูทุกคนรักหนูนะน่ะ คุณครูอยากให้หนู หนูทำงานเพื่อนเพื่อนทุกคนหวังดีหนูอย่าคิดไปแบบนั้นสิลูกว่าเพื่อนเพื่อนจะไม่รักใช่ไหมไม่ใช่นะ
ครู
ได้ยินไหมคะ
ครูครับ
ครับ
ครูครับ
ว่าไงลูก
ให้แม่สมุดมาทำในลิงก์ใช่ไหมครับไปดูในลิงก์กับแอมไปดูในลิงก์ได้ไหมคะในยูทูบได้ไหม
อ่าดูในหนังสือเราก็ได้ลูกดูหนังสือเราก็ได้ในหนังสือพาทีก็มีหน้าที่เจ็ดสิบ อ่าคำศัพท์ไหมลูกคำศัพท์อธิบายเพิ่มเติมความหมายท้ายบทที่ห้า
ไอ
อ่า
ไอถึงข้อที่เจ็ดแล้ว
หรือว่าหรือว่าอยากให้มันสั้นลงเหมือนคุณหนอมถ้าอยากให้มันสั้นลงเหมือนคุณหนอมก็ดูในลิงก์ก็ได้ได้หมดค่ะแล้วแต่สะดวกนะคะคุณหนอมไม่ว่านะ มอนต้ามอนต้าอย่าคิดว่าคุณครูกับเพื่อนๆไม่รักสิลูก คุณครูกับเพื่อนๆรักหนูนะ
ใช่นะเพื่อนหวังดีหวังดีเพื่อนเพื่อนกันก็ต้องรักกัน
เพื่อนๆอยากให้ เพื่อนๆอยากให้หนูทำงานให้ทัน อ่าเพื่อนก็เลยบอกเข้าใจไหมคะ มอนต้าอย่าแปลความหวังดีของเพื่อนๆและของคุณครูเป็นอย่างอื่นสิลูก อินดี้อินดี้ยังอยู่ไหมนี่อินดี้คุณหน่อไม่ได้ยินเสียงอินดี้เลย อินดี้อยู่ไหมลูก ถ้าว่าอินดี้เสียอินดี้หายไปไหนไม่รู้แล้วเนี่ย
น่าจะเน็ตมั้ง
น่าจะเป็นที่เน็ตใช่ใช่
อยู่ที่หน้าถนนหลุด
ใช่ลูกน่าจะเป็นที่เน็ตค่ะ คุณเอาไปข้อที่เจ็ดที่แปดได้ไหมลูก ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าคุณอ๋อม
ที่เจ็ดรอแล้ว
โอเค อ่ารอเลยค่ะอ่าทำเลยใครทำได้ก่อนทำเลยลูก เขียนสวยๆด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ อ่าต่อไปคำว่าศึกอ่าข้อที่เจ็ดลูก ข้อที่เจ็ดคำว่าศึกนะคะ สออึกอศึกหมายถึง ดูข้อที่เจ็ดคำว่าศึกหมายถึงอ่า
ลาจากการเป็นพระค่ะ
ใช่ ลาจากการเป็นพระแค่นั้นลูกเขียนไปแค่นั้นค่ะ ลาจาก การเป็น พระอ่าแค่นี้พอค่ะ ต่อไปข้อที่แปดข้อที่แปดยิ่งง่าย ข้อที่แปดลูกข้อที่แปดว่าไงคะอเวจ
ข้อีที่แปดอเวจีค่ะ
อ่าอเวจีหมายถึงอะไรลูกอเวจีหมายถึง
นรกขุมหนึ่งค่ะ
อ่าใช่ชื่อนรกขุมหนึ่งเขียนลงไปลูก ชื่อนรก ขุมหนึ่ง โอเคอ่าเด็กๆทำค่ะจะเสร็จแล้วลูกเนี่ย เดี๋ยวก็เสร็จนะคะ ตั้งใจทำนะ
เสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากเสร็จแล้วดีมากลูกดีมากค่ะ ดีมากนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณอ๋อมจะพาทำบทที่หกนะ พรุ่งนี้เตรียมสมุดด้วยนะคะ
พวกเราค่ะเสร็จค่ะ
อ่าโอเคค่ะเสร็จแล้วเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งนาทีมันจะดีดคุณอ๋อมออกนะลูกนะ คนที่ไม่เสร็จดูในหนังสือแล้วก็เคลียร์ให้เสร็จนะคะ นะ
พอดีเลยเสร็จแล้ว
คุณครูคะวันนี้หนูจะไป
ว่าไงคะ
ส่งทักษะที่คุณครูบอกให้หนูทำนะคะ
เหลืออีกสามบท
และอีก
เมื่อวานแม่จะส่งแล้วหนูทำเหลืออีกข้อนึง
สามบท ค่ะ
โอเคได้ลูกได้ค่ะ